โอเคปัญหาคือตัว RF อะครับ RF ก็คือเป็นคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุมันจะเป็นพวกรีโมทประตูบ้าน ประตูรั้ว รีโมทรถยนต์ รีโมทไฟ <coughs> คือตัว IR เนี่ย พวกรีโมททีวีอะไรพวกเนี้ย มันใช้ได้ปกติเลย ไม่มีปัญหา ทีนี้ที่บอกว่าให้ลองรุ่นที่ใกล้เคียงดู คือจริงๆ ขั้นตอน ถ้ามันเป็น IR เนี่ยมันมีรุ่นให้เลือกครับ แต่ว่าถ้าเป็น RF เนี่ยคลื่นวิทยุเนี่ย มันจะไม่มีรุ่นให้เลือกขนาดนั้น มันจะเป็นลักษณะของการcopy remote นะครับ ก็คือ add เข้าไป <coughs> ให้ผม add โอเค ทีนี้จะเห็นว่า learn RF code ก็คือมันจะเป็น copy remote ครับ พอทีนี้มันจะตั้งตัวนี้ได้ ตั้งคือ 433 เนี่ยก็คือคลื่นความถี่ของมันเนี่ย มันจะมีหลักๆ คือ 315 เมกะเฮิรตซ์กับ 433 เมกะเฮิรตซ์แต่ทีเนี้ย <coughs> ไอตัวที่จะทำให้รีโมทผิดเพี้ยนได้ก็คือจุดหลังของมันเนี่ย จะเห็นว่าเป็นจุดห้าหรือว่าอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยผมเปลี่ยนมาหมดละ เปลี่ยน คือถ้ามันอยู่ในย่าน 433 จุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆ ผมเปลี่ยนจากจุด01ไปจนถึงจุด99ละ มันก็ยังไม่ได้ ก็คือเหมือนเดิม ที่เดี๋ยวผมให้ดูเวลาที่มันทำงานจริงอะผมเริ่มจาก 433 ก่อน 433 กด next เข้าไป มันจะมีสัญญาณให้ก๊อปรีโมทครับ ผมก็กดปั๊บ เขาจะเห็นลิงก์กันปั๊บ ก็คือก๊อปได้ละ <coughs> อย่างเงี้ยคือก๊อปได้ละก๊อปได้ ซึ่งก๊อปสัญญาณได้แล้วควรจะใช้ได้เลย ไฟ <coughs> โอเค ไฟ มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้มันก็จะมาตรงนี้ก็คือไฟ แต่ทีนี้ <coughs> ถ้ามันไม่ support ตัวรีโมทเนี่ย มันจะก๊อปไม่ได้เลย หมายถึงว่าถ้ามันไม่ support กับรีโมทของผมเนี่ย มันจะก๊อปไม่ได้เลย อันนี้คือก๊อปได้แล้วก็ทำงานได้ แต่ว่าคุณภาพการทำงานคือแย่ เดี๋ยวผมให้ดูที่มันก๊อปไม่ได้ก็คือ กุญแจรถ เพราะว่ากุญแจรถมันจะเป็นรีโมทเหมือนกันแต่ว่ามันคนละคลื่นความถี่กันนะ แล้วก็ next ปั๊บ เขารอสัญญาณ อันนี้กุญแจรถผมปั๊บ จะไม่มี เห็นไหมว่ามัน ไม่ได้ คือก๊อปไม่ได้ มันคนละคลื่นกัน อันเนี้ยคือไม่ support เพราะว่ามันคนละคลื่นสัญญาณกัน แต่ตัวเนี้ยคือ support แน่ๆ เพราะว่ามัน copy ได้ ปั๊บ เห็นไหม คือ copy ได้เลย อันเนี้ยครับ ปัญหาคือเรื่องของความแรงของมัน แล้วก็มันไม่ทำงาน ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้ที่ผมทำที่ผมบอกว่าผมลองมาหมดแล้วคือ ตัวเนี้ย ผมลองเปลี่ยนคลื่นด้วย ก็คือเป็นจุด 01 โอเค นะครับ จุด01ก็เหมือนกัน คือมันจะก๊อปได้นั่นแหละ แต่ว่าจุดพวกนี้มันจะทำให้เหมือนมีสัญญาณรบกวนนะ ถ้ามันไม่ตรงกันเป๊ะๆ อันนี้ก็ก๊อปได้เหมือนกัน เหมือนกันเลย คือเนี้ยผมลองเปลี่ยนหมดละ เปลี่ยนไปจนถึง 99 อ่ะ ก็คือ ไม่ได้ ก็อย่างที่ถ่ายรูปให้ดู ถ่ายคลิปให้ดูครับ คือห่างนิดเดียวมันก็ยังไม่ทำงานเลย แล้วจริงๆสัญญาณ RF อะครับ คือมันไกลมาก ไกลอย่างต่ำๆก็ประมาณ 10 เมตร เพราะว่าอย่างสัญญาณไอ้รีโมทรถเงี้ย อย่างต่ำๆเลยยังไงก็ 10 เมตรอ่ะ